สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
สวัสดีครับ ได้เวลาของรายการคุยอย่างเสรีกับดรเสรีนะครับ ผมวุฒินันท์นาหิมนะครับดำเนินรายการแล้วก็มาพูดคุยทักทายกับอาจารย์เสรีหรือพี่อีทของเรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรากำลังพูดถึงเรื่องวัฒนธรรมนะต๊อบนะ
ก็วัฒนธรรม
เราไล่วัฒนธรรมมาหลายวัฒนธรรมแล้ว ครั้งที่แล้วพูดถึงวัฒนธรรมที่ต๊อบไม่เคยรู้จักเลย
วัฒนธรรมกลางคืนเนี่ยนะก็เพิ่งจะรู้มันเมื่อตอนที่แล้วนี่แหละท่านผู้ชม
<laughs> จะบอกให้นะต๊อบถ้าเกิดต๊อบเข้าไปในผับในเธคแล้วต๊อบสั่งนม สั่งน้ำส้ม <laughs> เขาจะประนาม
อย่าว่าปกติจะเข้าไปทำไมล่ะปกติเข้าวัดเข้าสุเหร่าเข้ามัสยิดอะไรอย่างนี้
นั่นแหละแต่ว่าบางคนไม่รู้ไงไปสั่งแบบนี้
<laughs>
หรือไปแล้วไม่เต้น
ครับ
ไปแล้วไม่แหกปากในการที่จะเย้ยวเย้ยวกับดีเจเขาเนี่ยนะ
อ่าฮะ
นั่นไม่ใช่วัฒนธรรมคนกลางคืน แต่ต๊อบที่พูดเรื่องเย้ยวเย้ยวกับเสียงเพลงเต้นแล้วก็ดื่มนะ
ทำไมล่ะครับ
ถือว่ายังเป็นวัฒนธรรมที่ไม่ใช่ dark
ยังอีกเหรอแค่นี้ยังไม่ dark อีกเหรอฮะ
ถ้า dark คือยาเสพติด
พนันได้ไหม
พนันไม่มีพนันไม่มีในผับเทคไม่มี
ไม่มีเหรอ เหรอ
แต่มียาเสพติดกับเพศ
อ๋อ
เอางี้ละกันแหมพูดมันเหมือนจะเป็น18เนาะ18บวกแต่ก็อยากจะเล่าให้ฟัง
มาจะเป็นใช้ dark เป็นที่นัดอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
รถ
รถ
ที่จอดรถ
อืม
เมื่อก่อนนี้พี่ไปจัดรายการนะคะ วิทยุ ไม่บอกสถานที่ว่าตรงไหนนะคะแต่ที่นั่นเนี่ยมันมีผับเทคเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ตึกที่พี่ไปจัดรายการวิทยุมันเป็นตึกขนานอย่างเงี้ยค่ะ ตรงกลางมีม้านั่ง
อืม
นะคะ เป็นที่เดินอะแล้วมีม้านั่งเป็นช่วงๆแล้วก็ตรงนี้เป็นตึกคู่ขนานนี้ พอลงมานะต๊อบตามม้านั่งอะหนุนตักกันอะไรกันเต็มไปหมดเลยนะเพราะว่าพี่จัดรายการเนี่ย 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืน พอลงมาเจอแบบนั้น ก็เราก็รู้สึกบาดหูบาดตามากแล้ว
นึกว่าเราเข้าไปดูเลยแล้วบอก
ไม่เลย พี่ก็รีบไปหาที่จอดรถ
อ่า
ไปถึงที่จอดรถรถขย่ม
โอ้โห
ก็พี่เคยเลยถามรปภเป็นอย่างนี้ประจำเหรอบอกเป็นประจำครับตอนผมมาทำใหม่ๆผมก็ตื่นเต้นเข้าไปแอบดูเหมือนกัน
<chuckles> นั่นไง
แต่ตอนนี้ ผมเบื่อแล้วครับ
เหรอมันเป็นอย่างงี้ทุกวันเลยเหรอ
มีทุกวัน ใช่
โอ้ นี่คือสถานที่แบบ dark ๆในรถเงี้ย dark ได้
อันนี้คือ dark เราก็แต่งเนื้อแต่งตัวกันเนี่ยอันนี้ตำรวจเล่าพี่ฟัง
ครับ
ตำรวจเล่าบอกว่าอาจารย์เวลาผมเข้าไปเพื่อไปจับเด็กที่อายุต่ำกว่าเกณฑ์คือหมายความว่าต่ำกว่า20อ่ะเขาไม่ให้เข้า
อืม
พอผมจับมาผมก็เอาไปที่โรงพัก
อืม
พอไปที่โรงพักผมก็ต้องตามผู้ปกครองให้มารับ
อืม
เขาบอกว่าไงรู้ไหม
ครับ
อาจารย์ผมเห็นแม่เขาแต่งตัวมารับลูกครับผมรู้เลยว่าทำไมลูกเขาเป็นอย่างนั้น
เขาแต่งตัวยังไงครับ
ก็ใส่ hot pants เสื้อสายสปาเกตตี้เสื้อเกาะอก
อ
คือืลูกแต่งยังไงก็อย่างนั้น
ม อืม
นี่ตำรวจเล่า ส่วนพี่ตอนที่พี่เห็นครั้งแรกพี่ก็คุยกับคน ที่ขับรถไปให้พี่พี่บอกว่า เด็กพวกนี้พ่อแม่เขาตายหมดแล้วเหรอ เขากำพร้าเหรอ
อืม อืม
ทำไมถึงได้เป็นอย่างนี้ ปรากฏว่าวันหนึ่งพี่ไปพัทยา ไปกินอาหารร้านหนึ่งซึ่งต๊อบก็เคยไปกินกับพี่ร้านนั้น พี่เห็นครอบครัวทั้งครอบครัวเลยนะคะมีอาม่ามีแม่มีพ่อมีพี่มีน้องนะคะ เด็กแต่งตัวเหมือนกับเด็กที่ไปที่ตรงที่พี่ว่านี่เลย
อืม
พี่ก็งง เฮ้ยนี่ต่อหน้าพ่อแม่ต่อหน้าคุณย่าหรือคุณยายก็ไม่รู้ว่าแต่งอย่างนี้ไม่มีใครห้ามเพราะฉะนั้นประโยคของพี่ที่บอกว่าเฮ้ยพ่อแม่ตายหมดแล้วเหรอเนี่ย
อืม
เริ่มไม่ใช่ละแสดงพ่อแม่ยังอยู่แต่พ่อแม่ก็ยอมใช่อ่ะ
พ่อแม่มันก็เป็นอย่างงี้แหละ อืม
อีกเรื่องหนึ่ง พี่เป็นกรรมการตัดสินนะคะ หนุ่มหล่อสาวสวยในผับในเธคของเบียร์ยี่ห้อหนึ่ง
ครับ
นะคะ ที่จังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออก
อืม
ทีนี้ ในจังหวัดเนี่ยเขาจะมีตัวแทนจำหน่ายที่เรียกยี่ปัวนะครับมีตัวแทนจำหน่ายเบียร์ยี่ห้อนั้น ก็ปรากฏว่า เขาก็เชิญคนที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเป็นกรรมการด้วย พี่เป็นกรรมการพี่ไปจากกรุงเทพพอเข้าไปในผับในเธค คนที่เป็นกรรมการคนนั้นเจอหน้าพี่อาจารย์ ผมไม่เคยเห็นเด็กเป็นอย่างนี้เลยนะ
อืม
เด็กพวกนี้ก็ไม่มีพ่อแม่เหรอก็ถามพี่อย่างนี้เลย
อืมอืม
พี่บอกว่าคงมีอ่ะแต่ว่าพ่อแม่จำนนกับลูกแล้ว และที่เด็กเขาทำอย่างเงี้ยแต่งตัวอย่างเงี้ยปฏิบัติตัวอย่างเงี้ยมันคือวัฒนธรรมคนกลางคืน
อืม อ๋อนี่เหรอถึงบอกกลายเป็นวัฒนธรรมเลยนะเป็นวัฒนธรรมที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้ด้วย
ใช่ คือที่มันเป็นเทาๆเนี่ยนะ พี่ว่าเอาที่ใสก่อน เต้นรำร้องเพลงอันนี้พี่ถือว่าใสนะ
อา
กินเหล้ากินเบียร์นี้พี่ถือว่าเทานะ
อาครับ
แต่ยาเสพติดกับเพศเนี่ยพี่ว่า dark
อื อาใช่ผมก็อนุมานได้ประมาณนั้นใช่ถ้าให้เทียบนะ
นะ มันมี 3 ระดับเลยมันมี white มันมี gray แล้วมันก็มี dark
เออเออ
ซึ่งตรงเนี้ย พี่ก็สอนเด็กบางคนบอกว่า เราคงห้ามเด็กเนี่ยพี่พูดกับคนที่เป็นพ่อแม่นะบอกหนูเราคงห้ามลูกเนี่ยไม่ให้ไปผับเทคไม่ได้หรอกวัยของเขา
อืม
แต่ให้เขาเนี่ยเกี่ยวข้อง กับขาวกับเทาพอได้
อืม
สอนเขาให้ระมัดระวัง dark ยาเสพติดไม่เอา เรื่องเพศไม่เอา นะคะ อีกอันหนึ่ง วัฒนธรรมโกหก
ยังไงครับวัฒนธรรมโกหกเนี่ย
อันนี้พี่บอกเลยพี่ได้ยินกับหูพี่เลย นะคะ แม่โทรมานะคะ ไม่รู้จะโทรมาจากตรงไหนไม่รู้แต่เขาเดินมาที่รถ แล้วรถเนี่ยอยู่ใกล้กับรถพี่ ซึ่งห่างจากเสียงเพลงแล้วจะนอนแล้วแม่ต้องมาด้วยตอนนี้
อ๋อโกหกว่าอยู่ในที่ที่แบบด
เขาอียู่ห้องนอน
อยู่ที่ห้องนอนไม่อยู่ที่อาโคจร
เราก็เฮ้ยอีเด็กคนนี้
เล่นละครเก่งเนาะ
ใช่
<chuckles>
แม่ โทรมาไหมอะเนี่ย
อ๋อมีอย่างงี้ด้วย
ประมาณนี้เลย นี่ก็วัฒนธรรมคนกลางคืน
วัฒนธรรมคนกลางคืนก็ต้องโกหก
อีกอันหนึ่ง <coughs> วันนั้น พี่ไปที่โรงพักทองหล่อ เพื่อไปคุยกับตำรวจว่าคุณตำรวจคะ
อืม
คุณตำรวจปล่อยให้คนจอดรถขวางหน้าบ้านชาวบ้านเขาเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะ อย่างเนี้ยเวลาถ้าคนเขาจะไปไหนมาไหนทำยังไงปรากฏเรื่องจริงที่พี่ไปนะมีคนมาพอดีเลยอีกคนหนึ่งอยู่ในซอยเดียวกับพี่ แม่ฉันไม่สบายเนี่ยฉันจะเอาแม่ออกได้ยังไงเนี่ยรถขวางอยู่หน้าบ้าน นะคะ ขณะที่กำลังคุยกันนี้มีหญิงสาวสองคนเข้ามาค่ะ
ครับ
มาทำไม มาขอใบแจ้งความบัตรประจำตัวประชาชนหายค่ะ
อืม
ตำรวจเขาบอกว่าไม่ต้องแจ้งแล้วบัตรประจำตัวหายก็พรุ่งนี้ก็ไปที่เขตแล้วทำได้เลยโดยไม่ต้องแจ้ง
อืม อืม
แต่ยังไงก็ขอแจ้งค่ะตำรวจเขาเลยบอกให้เลยว่า อันเนี้ย ที่ร้านบอกให้มาขอใช่ไหม ทำไมเขาพูดกันหรือเปล่า
อืมอืม
เพราะว่าถ้าตรวจบัตร จะเห็นอายุอานาม
ไม่ถึง20
แต่ถ้ามีใบแทนมันไม่มีอายุมันเพียงแต่ว่าเป็นใบแทน
อา อา อ๋อ
คือนี่ผับเทคเนี่ยสอนเด็กที่อายุน้อยกว่า20บอกว่าไม่ให้โชว์บัตรแต่ให้โชว์ ไอ้ใบแจ้งความ
อ่าไอ้เรื่องนี้ก็ต้องโกหกเหมือนกันนี่ไงนี่
โกหกนี่เป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมกลางคืนไหมล่ะ
อ้าวโอ้โฮเห็นวัฒนธรรมกลางคืนแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับมาเป็นวัฒนธรรมโกหกแต่นี่เนี่ยมันถือว่าเป็นอัตลักษณ์มันเป็นธรรมเนียมที่มันมาจากรุ่นสู่รุ่นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมนะเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบกันต่อครับ
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะอันตรายแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
โบกี้รักโลกค่ะ
รักโลกด้วยคนค่ะ
รักโลกเต็มอกเลยค่ะ
ถ้าเราไม่รักแล้วใครจะรักล่ะคะ
รักมานานแล้ว
และยังรักไม่เปลี่ยน
เพราะวาโก้ทุกตัวเราผลิตด้วยความรักโลก วาโก้ Love Earth บรารักโลก
Not a collection, it's our mission.
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
เธอ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ลองแจ๋ว
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X Be Uncharted.
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
กลับมาช่วงที่2ของคุยอย่างเสรีกับดรเสรี
ยังไม่จบนะว่าทำกลางคืนอ่ะ
ยังอีกเหรอครับ จะมีอะไรอีกฮะอ่ะมีโกหก มีกลางคืน มีอะไรอีก
แต่งตัว
ทำไมล่ะ แต่งตัว
โอ้ยการแต่งตัวเนี่ยพี่เรียกว่าแต่งตัวเป็นบัตรเชิญน่ะ
เป็นยังไงครับบัตรเชิญ
เชิญสิคะจะทำอะไรกันหนูคะเชิญสิคะ
นึกว่าแต่งตัวไปงานเลี้ยงงาน
ไม่แต่งตัวเหมือนบัตรเชิญ
เออ
ว่าวิวตอบ
แต่งนุ่งสั้น นุ่งโป๊ยั่วยวน
เสื้อคอลึกเสื้อไม่มีคออะไรต่างๆนั่นนะ
นั่นสมัยก่อนสมัยนี้เขาจะบอกกันอย่างนี้บอกว่า คุณจะแต่งตัวอย่างไร คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปละเมิด
ไม่มีใครไปละเมิดอันนี้เราไม่ได้ละเมิดเพราะพี่เราไม่เคยไปว่าอะไรเขาแต่พี่ต้องการให้เห็นว่านี่คือวัฒนธรรมของพวกเขา
อืม อ๋อ
ไอ้แต่งตัวปกปิดเนี่ยมันไม่ใช่ไงไม่ใช่วัฒนธรรมพวกเขามันต้องเปิดอย่างนั้นนะคะ อีกอันหนึ่ง วัฒนธรรมยินดีล็อกรถ
ดินดีล็อกรถ
คือเขาจะจอดรถตรงไหนก็ได้แล้วจะโดนล็อกรถเขายินดีที่จะให้ล็อก
เพราะเพื่อ
รถไม่หายค่ะ
<laughs> อย่างนั้นเลยแต่เสียค่าปรับนะ
ใช่ ก็เหมือนค่าฝากรถไง
เท่าไหร่เขาคิด500 1,000เหรอโอ้โห
1,000 บาท ตอบคนเที่ยวผับเที่ยวเธคเอาเป็นว่าเกินกว่ากึ่งหนึ่งคือลูกเศรษฐี
เออ
แล้วก็เสร็จแล้วถ้าเกิดไปวนหาที่จอดรถมันจะได้เข้าผับเข้าเธคไหมล่ะ
เออ
ไม่ได้เข้าใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นเขาก็จอดตรงไหนก็ได้
1,000นี่โอ้จิ๊บจิ๊บ
แล้วก็ เข้าไปตอนประมาณ 4 ทุ่มกลับประมาณตี 2
อืม
ตอนที่เต้นอยู่ข้างในสบายใจมาก
ไม่ต้องกลัวรถหาย <laughs>
รถไม่หายแน่นอน ตำรวจมาล็อกให้เพราะฉะนั้นเนี่ยตำรวจล็อกรถให้แล้ว แล้วพอมาถึงก็โทรตาม
เออ
1,000
<laughs> บางคนนี่เป็นกิจวัตรเลยนะคือรู้ธรรมเนียมอะว่าเฮ้ยที่จอดรถที่เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรนะก็กลางคืนนะอ่ะผิดก็ผิดอ่ะก็ยอมผิดแล้วกันถือว่าเป็นค่าจอดรถใช่
ค่าจอดรถ นี่เห็นไหม
เออ
จนกระทั่งพี่เนี่ยนะต้องขอคุยกับผอ.เขต กับสารวัตรจราจรเขตเลยอะพี่คุยกับเขาเลย
คุยแล้วได้เรื่องปรากฏว่า
บอกเนี่ยคุณนะคุณล็อกรถมาเป็นเวลากี่ปีกี่เดือนแล้ว แล้วมันหายไหม
ไม่หายก็ยังมีทุกวัน
ก็แสดงว่าวิธีที่คุณแก้ไม่ถูกต้อง
อืม
วิธีการแก้ถูกต้องเขตจ๋า
ย้ายผับ
ช่วยกรุณาไม่ใช่กรุณาเอาเทศกิจเนี่ยมาขับรถแถวตอนใกล้ๆ
<chuckles>
4 ทุ่มจนถึง 5 ทุ่มได้ไหมเข้ามากันช่วงเวลานั้น
อา
และตำรวจเนี่ยช่วยเอาแผงเหล็กมากั้นได้ไหม
เออ
ปรากฏแล้วพี่ขู่เขาด้วยนะ ถ้าไม่ทำและยังมีคนมาจอดรถในซอยพี่อีก พี่จะลงไทยรัฐ
อืม
ว่าพี่จะขายบ้านด้วยเหตุที่ว่าตำรวจจราจรและผอ.เขตไม่ใส่ใจเรื่องการจอดรถผิดที่ผิดทาง
<laughs> เออ
ปรากฏว่าหลังจากวันนั้นซอยพี่โล่งเลยค่ะ
อืม
ซอยพี่โล่งเลยไม่มีรถมาจอดเลยค่ะ
อืม
แต่สงสารซอยอื่นนะคะ
อืมไปหนักทอยอื่นแทนเหรอ <laughs>
ยังเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าไม่มีใครเขามานั่งต่อสู้กับ
เออ
ตำรวจอย่างนี้แต่พี่สู้อ่ะ
โอ้สุดท้ายก็ตัดสินใจย้ายดีกว่า
คือถึงแม้ว่าในซอยเราไม่มีแล้วแต่ถนนใหญ่
เออ มันก็ยังมี
เสือสิงห์กระทิงแรดเต็มไปหมดเลยในวันศุกร์และวันเสาร์
แหม
อยู่ต่อไปไม่ได้จริง
อยู่ในบ้านที่อยู่ในย่านที่แบบว่าดูร่ำรวยดูเศรษฐีเนาะแต่ก็ต้องมานั่งต่อสู้กับพวกเหล่านี้
ตอบส่วนใหญ่ศุกร์เสาร์พี่ไปดูหนังอะ
เออ
แล้วกลับมาจากดูหนังอะรถขวักไขว่ ผู้คนเดินแต่งตัวว่าวิว กอดกัน มันไม่ไหวอะนะครับ แล้วคืนหนึ่งพี่ไปดูหนังที่นู่นนะตอบ เมเจอร์รัชโยธิน ไปดูรอบดึก หนังมันก็ 4 ทุ่มกว่าเนาะ
ครับ
ก็เลิกเที่ยงคืนกว่า ประมาณตีหนึ่งพี่ก็ขับรถบนถนนรัชดานะคะตอบคงไม่รู้หรอกบอกให้เขาเรียกรัชดาซอย 4นะคะ
มีอะไรในนั้นน่ะ
โอ้โหผับเทคตรึมค่ะ
อ๋อนึกว่าอาบอบนวด
ไม่ เสร็จแล้วพอเลิกก็ออกมา พอออกมาตอบภาพที่พี่เห็นนะบางคนนะนั่งบนฟุตบาทนะแล้วก็พิงอะไรสักอย่าง
มันเป็นอาการของการไอ้นี่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เมาไง
ถอน
แล้วก็ รถจอดซ้อนคันนะคะแน่นถนนเลยนะคะ เปิดกระจกค่ะ ทำอะไรรู้ป่ะ ไอ้คนที่มายืนอยู่ที่ข้างกระจกเนี่ย คุยกับคนในกระจกคุยเพื่ออะไรไหม ถามว่าจะไปไหนต่อ
เลอ
ตอบ มันคือผับเพกเลิกแล้วแต่มันจะต้องมีตำรวจบางสอนอ
อืม
กินสินบาทคาดสินบนปล่อยให้โรงแรมบางที่บางแห่ง ใช้อาคารชั้นใต้ดินเปิดผับเทคให้ไปเต้นกันต่อต๊อบคงเป็นนักข่าวคงเห็นที่เขาไปจับกันบ่อยๆนะครับ
อืม อืมอืมใช่ใช่ย่านนั้นแหละนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นเขาจะ คุยกันขวางถนนอยู่นั่นเพื่อจะถามว่าจะไปไหนยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โห นี่ค่ะ Night Culture
ไหนเขาเจอวัฒนธรรมคนกลางคืนนะ
โอ้โหน่ากลัวมากต๊อบซึ่งตรงนี้พี่อยากจะถามพ่อแม่ทั้งหลายว่า
เออ
เขารู้บ้างไหม ตอนนั้นเนี่ยพี่ทำรายการโปรดิวเซอร์พี่คงจำได้ พี่บอกพี่อยากจะจัดทัวร์พาพ่อแม่ ไปตระเวนบริเวณเนี้ยบริเวณที่คนเขาไปเที่ยวกันเยอะๆเนี่ย
ไปตระเวนทัศนศึกษาตอนคืนเหรอ
ให้เขาไปดูว่าลูกเขาอะเป็นเช่นไร
อืม โอ้ยพ่อแม่ก็คงจะยากอะไม่ไหวแค่กลางคืนออกจากบ้านก็แย่แล้วง่วง
ไม่แต่ถ้าเกิดเขาอยากจะได้ลูกเขากลับคืนมาเนี่ยเขาควรไปดู
อืม
เพราะเขาจะไม่รู้เลยว่าลูกเขาเนี่ย เวลาออกจากบ้านยามค่ำคืนเนี่ยประพฤติตนอย่างไรทำตัวอย่างไรตอบ ถ้าเกิดเรารู้แล้วเราดึงกลับในเวลาที่ลูกเรายังไม่ติดเนี่ยนะยังไม่เสพติดเนี่ยนะยังพอจะดึงได้แต่ถ้าเราปล่อยให้ลูกเราเนี่ยนะเสพติดทุกวันศุกร์ทุกวันเสาร์เป็นอย่างนี้
อืม
และต่อไปถ้าไม่ได้มาจะลงแดงตายต๊อบจะเอาลูกคืนได้ไหมล่ะ
อืม อืมมันก็ไปสุดกู่แล้วกู่ไม่กลับ
มีอยู่ครั้งหนึ่ง พี่เอารถเข้าตอนนั้นพี่ยังไม่มีคันขับรถนะ พี่เอารถเข้า ศูนย์เนี่ยแล้วพี่นั่งรถแท็กซี่ แท็กซี่คนนั้นเขารู้จักพี่จากทางทีวีเนี่ย เขาก็คุยให้ฟัง เขามีลูกสาว2 คน คนโตเนี่ยเรียนอยู่ที่เกษตร เขาบอกลูกเขาคนนั้นดีมากเพราะว่าเขาสอนลูกเขาในจังหวะเวลาที่ควรสอน
ครับ
แต่ปรากฏว่าคนเล็ก เขาบอกว่าเขากำลังเตรียมจะสอนในวัยที่เด็กคนนี้โตขึ้นไปนิดนึงก็คือประมาณม.ปลาย
อืม อืม
ก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยเขาบอกลูกเขาไปแล้วอะ
อา
มันไปเร็วกว่าพี่สาวเขาบอกว่าพี่สาวเนี่ยเขาเริ่มต้นสอนตอนม.ปลายก่อนเข้ามหาลัยลูกเขาดีมากแต่ไอ้คนเล็กเนี่ยกำลังรอจะสอนตอนม.ปลายปรากฏมันทำตัวชั่วร้ายตั้งแต่ม.
อืมอืม
ต้น ก็แสดงว่าอะไร ถ้าพ่อแม่ต้องการอธิบาย night culture ให้ลูกฟัง และให้ลูกระมัดระวังเรื่อง night culture อายุที่ควรจะเริ่มต้นสอนจะต้องลดลงแล้ว
อืมให้เด็กกว่านั้น
คือจะมารอว่า เดี๋ยว15 16ค่อยสอนไม่ได้เด็กสมัยนี้13
เออ
14ก็ไปแล้ว
ใช่ๆรู้จักอะไรแล้วนะเด็กเดี๋ยวนี้เด็ก10ขวบ11ขวบเนี่ยเริ่มรู้อะไรเยอะแล้ว
งั้นถึงบอกว่าถ้าเกิดจะสอนลูกให้เป็นคนดี
อืม
สอนลูกให้ระมัดระวัง อย่าไปเคลิ้มกับไอ้นั้น night culture เหล่านี้
อืม
ต้องรีบสอนค่ะเพราะว่านอกเหนือจากเด็กจะตามเพื่อนแล้วเนี่ยผู้ประกอบการที่ไม่มีคุณธรรม
อืม
ก็อยากจะให้เด็กเหล่านี้ไปเที่ยว
อืม
ทั้งที่มันผิดกฎหมายก็อย่างที่พี่เล่าให้ต๊อบฟังเมื่อกี้ ก็คือไปขอใบแจ้งความว่าบัตรประจำตัวประชาชนหาย
หาย
เพื่อจะได้ไม่ต้องโชว์บัตรประจำตัวประชาชนที่แสดงอายุ
อืม
เป็นไงล่ะ
อืมโอ้โฮนี่แหละนะเป็นวัฒนธรรมที่เหมือนเป็นชูรสชีวิตของคนบางกลุ่มแต่เอาเข้าจริงแล้วมันเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าห่วงนะสำหรับอนาคตนะครับ
ใช่
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งครับ
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะอันตรายแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
โบกี้รักโลกค่ะ
รักโลกด้วยคนค่ะ
รักโลก เต็มอกเลยค่ะ
ถ้าเราไม่รักแล้วใครจะรักล่ะคะ
รักมานานแล้ว
และยังรักไม่เปลี่ยน
เพราะวาโก้ทุกตัว เราผลิตด้วยความรักโลก วาโก้ Love Earth รารักโลก
Not a collection, it's our mission.
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
เธอ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
กลับมาคุยกันช่วงสุดท้ายของคุยอย่างเสรีกับดรเสรีแล้วครับต้องให้ข้อคิดเพิ่มเติมแล้วสำหรับวัฒนธรรมกลางคืน
พี่พูดถึงเรื่อง night culture เนี่ยนะคะ พ่อแม่ต้องพยายามตามรู้ คือถ้าเกิดพ่อแม่จะบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องของเด็กอันนี้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะทำให้พ่อแม่ไม่รู้จักว่าเด็กเป็นอย่างไร
เห็นด้วย
ดังนั้นก็จะสอนเด็กไม่ได้นะคะ
ครับ
พี่เนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ พี่จำเป็นอย่างยิ่งตอบที่จะต้องรู้ culture ของเด็ก ไม่อย่างนั้นแล้วพี่จะเป็นไดโนเสาร์ในสายตาของเด็ก
อืม
ว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรใช่ไหมคะพี่เล่าเรื่องไม่รู้คืออะไรอย่าง พี่สอนวิจัย แล้วก็ ให้เด็กเลือกหัวข้อพี่ตั้งหัวข้ออันหนึ่งก็คือ อิทธิพลของการ์ตูนญี่ปุ่นต่อพฤติกรรมทางเพศของเด็กมัธยม
อืม
ปรากฏว่ามีคนหนึ่งที่เขามีลูกเป็นเด็กมัธยมเขาบอกหนูเรื่องทำเรื่องนี้ค่ะ พอทำปั๊บเขาก็ไปศึกษาว่าไอ้การ์ตูนที่ลูกเขาอ่านเป็นยังไงเขากลับมา อาจารย์ เวลาลูกมาขอตั้งชื่อการ์ตูนหนูให้ตลอดเลยหนูนึกว่าเขาอ่านการ์ตูนเหมือนหนูจ๋าขายหัวเราะที่หนูอ่านเปล่าเลย
ไม่
การ์ตูนญี่ปุ่นโคตรเซ็กซี่เลยต๊อบ
<laughs> ส่วนใหญ่เป็นการ์ตูนแบบอันนี้
เซ็กมาก
โป๊อะนะ
เซ็กมาก
<laughs> อ่า
เขาสยองเลยค่ะนี่คือเขาคิดว่าตัวเขาเองสมัยนั้นเป็นอย่างนั้นเขาโดนสมัยลูกเป็นไม่ใช่
เออ นี่แหละครับก็คือวัฒนธรรมกลางคืนนะที่น่าห่วงอันตราย <coughs> แต่เราก็ต้องเรียนรู้เพื่อจะรู้เท่าทันแล้วก็ต้องปรามโดยเฉพาะบ้านไหนที่มีลูกมีหลานอยู่ในช่วงอายุที่ประมาณสัก10 ขวบอย่างเงี้ยก็ควรจะเริ่มต้นให้เขารู้เรื่องเหล่านี้แล้วนะครับหมดเวลาของรายการคุยอย่างเสรีกับดรเสรีสาระต่างๆนั้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้เทปหน้าสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่วันนี้อาจารย์เสรีผมต๊อบวุฒินันท์นาหิมลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ